ที่คุณทวีสอดส่องบอกว่าดูมูลค่าแล้วเนี่ยมันน่าจะเกิน300ล้านบาทถ้าเกิน300ล้านบาทมันก็เป็นอำนาจของ DSI ที่จะรับไว้อยู่แล้วนี่นะครับมันก็ยังไม่มีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ว่ามันเกิน300อ,อได้แต่ดูใช่ไหมได้แต่ดูดูทรงแล้วเกินแน่อย่างเงี้ยคือถ้าเกิดเอาเอารายละเอียดจริงๆนะถ้าเอาความชัดเจนข้อเท็จจริงแบบเน็ตเน็ต คัดแย้งกันนะผมว่าทางดีเอสไอก็น่าหวาดเสียวนะใช่ไหมฮน่าหวาดเสียวนะเหมือนกับว่าคือเอออ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยไม่เป็นคดีพิเศษใช่ไหมไม่เป็นคดีพิเศษใช่ตัดไปเลยนะแตเเเนนะ่เรื่องของฟอกเงินนะครับเรื่องของฟอกเงินทางดี i เนี่ยเข้าไปจับเรื่องนี้โดยคิดว่าเป็นความผิดทางอาญา ตามมาตรา21นะซึ่งเป็นบัญชีแนบท้ายนะครับทั้งหมด25คดีที่ให้อำนาจทางด้านของ DSI เข้าไปตรวจสอบเรื่องนี้ได้นะครับกำหนดเป็นความผิดที่7เป็นความผิดที่มีบทกำหนดโทษตามมาตรา60และมาตรา61แห่งพระราชบัญญตัติป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนะครับ มันจะบอกว่าเป็นคดีพิเศษหรือไม่เนี่ยก็ยังพูดไม่ชัดเลยนะเหมือนกับว่าคืออ,อทั้งสองทั้งสองข้อหาเนี่ยความจริงเนี่ยแทบจะไม่ได้เป็นคดีพิเศษเลยโดยเฉพาะอังยี่ซ่องโจรแต่ว่าฟอกเงินเนี่ยมันมีช่องเข้าไปจับในเรื่องของอาญาได้ชมันเป็นหนึ่งในฐานความผิดแนบท้ายในอ,อพรบรนะฮะในพรบรของกรมสอบสวนคดีพิเศษ ที่ได้เปิดช่องเอาไว้ให้เข้าไปนะครับแล้วกเ็เข้าไปเนี่ยถามว่าเป็นคดีพิเศษไหมถ้าเป็นคดีพิเศษก็ต้องก็ต้องนับเสียงสองในสามแต่เนี่ยไม่ได้ใช้เสียงสองในสามใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งก็พอเอึกออกไหมฮะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเอ,อ DSI เนี่ยเข้าไปทําเรื่องนี้อืโดยที่ไม่ต้องให้ทางเกคอพอเนี่ยรับเป็นคดีพิเศษอืม ไม่ต้องเอาเรื่องนี้เข้าไปถามบอดชุดนี้รับได้เลย DSI รับได้เลยเออ DSI รับได้เลยมันก็เลยดูแบบมันก็เลยดูวันนี้จะบอกว่าเป็นคดีพิเศษหรือไม่มันก็ยังไม่ชัดนะแต่ถามว่าอยู่ในขอบขายอำนาจที่ทางกรมเนี่ยจะทำไหมก็อยู่เพราะมันบังเอิญเป็นหนึ่งในความผิดในคดีแนบท้าย25่สิบห้คดีที่แนบท้ายเอาไว้ในพรบอรของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ก็เลยมีมติให้รับเรื่องของการฟอกเงินซึ่งเรื่องการฟอกเงินเนี่ยมูลค่ามูลความผิดของการฟอกเงินนั้นเน่ยที่คุณเข้าไปจับเนี่ยมันต้องเกินสามรอยล้านดยนะใช่วันนี้ก็ได้แต่ประมาณกันใชนนน่น่าจะเกินแน่น่าจะเกินแน่เกินหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยนะอืใช่ไหมฮะก็รอกระบวนการหลังจากนี้คือเหมือนกับดูแล้วเข้ารูปของฟอกเงินใช,ใช่ไหมก็เลยรับไว้เออนี่ท่านผู้ชมฮะ แล้วก็นักข่าวก็เลยถามทางด้านของออคุณภูมิธรรมแล้วก็คุณทวีนะว่าจากนี้ไปเนี่ยทางด้านของกะกะตเนี่ยต้องมาตอบข้อสักถามอะไรอีกไหม,มใช่ไหมาทางด้านของคุณทวีก็เลยตอบเนี่ยนะนะก็เลยตอบว่าที่ผ่านมากรกตเนี่ยประสานงานกับ DSI ทําหนังสือมาซึ่งหนังสือนั้นเน่ยยังไม่ได้ยกเลิก แต่เนื่องจากกฎหมายมันมีการทับซ้อนกันก็อาจจะประสานงานกันส่วนแสดงว่าต่อจากนี้กกตจะต้องมาให้ข้อมูลเองโดยไม่สามารถส่งหนังสือมาชี้แจงได้แล้วใช่หรือไม่ยืนยันว,ว่าไม่ใช่เพราะข้อหาที่เป็นฐานฟอกเงินมันเกิดมาจากอ้างยี่และในฐานความผิดอาญาอื่นก็ต้องนํามาประกอบการพิจารณาทั้งที่ประชุมได้เปิดโอกาสให้คณะกรรมการได้มีความเห็น แล้วก็ยังมีความสงสัยในเรื่องรายละเอียดว่ามูลค่าของทรัพย์สินเนี่ยมันเกินกว่า300ล้านบาทหรือไม่เห็นไหมก็มยังถกกันเลยถ้ามันเกินหรือเปล่าเนี่ยอพวกเรารับเนี่ยมันเกินหรือเปล่านะฮะซึ่ง d s i จะต้องไปดูเส้นทางการเงินและเส้นทางบุคคลว่ามีตัวเลขเกิน300ล้านบาทหรือไม่จึงต้องให้คณะกรรมการพิเศษเป็นผู้ชี้ขาดดังนั้นคำชี้ขาดนี้ถือเป็นที่ยุติยืนยันว่าทำตามพยานหลักฐานและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นี่รับไปทั้งทั้งที่ยังไม่มีอะไรที่มันชัดเจนนะว่ามันเกินหรือไม่เกินอืใช่ไหมว่าเกินเนี่ยอาเกินสามร้อยล้านเนี่ยมันไปอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะคุณรับคดีคุณ,คณออรันะบคดีหัวเลือกตั้งสวแล้วเนี่ยนะรับคดีหัวเลือกตั้งสวฐานฟอกเงินนะอ,อังยี่ไม่เกี่ยวนะโอรับเป็นคดีที่ให้กรมนี้ดูถามว่าเกินสามร้อยล้านใช่ไหมใช่ใชเกินเท่าไหร่ตอบไม่ได้นะ ตอบไม่ได้เออเพราะยังไม่รู้เออเออตอบได้แต่เพียงเกินเพราะตอบไม่ได้ปุ๊บเนี่ยนะไอ้ที่ไอ้ที่คุณตอบว่าเกินเนี่ยมันจะมีน้ำหนักหรือเปล่าล่ะอืมใช่ไหมถ้าเกินเนี่ยถ้าคุณเกินจริงก็ต้องตอบมาสิมันเกินไปเท่าไหร่ล่ะอืมอาจจะเกินไปสิบบาทรด้เปล่าเออเห็นไหมเออเออก็เหมือนกับกินรวบเลยตัดเลยก็เอาเป็นว่าคําชี้ขาดนี่เป็นที่ยุติแล้ว ด้วยคะแนนเสียงเนี่ย11ต่อ4ต่อสาเนี่ย <S <S ใช่ไหมใช่ใชก็จบแล้วจบแล้วรับแล้วจบแล้วเออมันก<ช>็เลยดูแบบหลมหลวมนะวันนี้ผมดูนะมันก็เลยดูเหมือนกับยังไงฮะมันดูเหมือนกับว่าเฮ้ยถ้าวันนี้นะพวกเราเนี่ยไม่รับเลยนะเว้ยมันก็จะโหดูแบบใช่ดูเสียฟอร์มมันดูแบบถ้ารับก็หวาดเสียวเออถ้าไม่รับก็เสียฟอร์มใช่เอาครึ่งหนึ่งแล้วกันเลยรับซะหน่อยวะรับรับแบบ รักแบบคนฟังก็ยังงงนะผมก็ยังงงมาตกลงคดีพิเศษบอกว่าเออถ้าคดีพิเศษทําไมไม่เป็นเสียงสองในสามน่ะเออใช่ไหมใช่ทําไมเป็นเสียงเกินกึ่งหนึ่งแสดงว่ารับเป็นคดีอืมแต่ไม่ใช่คดีพิเศษอืมจึงเอาเสียงแค่นี้ก็ได้อืมเกินกึ่งหนึ่งก็ได้ถูกไหมเกินเก้าก็ได้แเออมันอย่างนั้นใช่ไหมฮะเพราะถ้าจะเป็นคดีพิเศษเนี่ยนะสองในสามวันนี้ก็ไม่ได้วันนี้ก็ไม่ถึงวันนี้ก็ไม่ถึงเออ โอ้โหแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์ยุทธพรอิสระชัยนะฮะอดีตรองอธิการบรดีมหาวิทยาลัยสุโขทัทยธรรมธิราชบอกว่าคดีนี้เป็นปีคดีนี้เป็นปีอาต้องใช้เวลาเป็นปีเพราะต้องสืบพยานหลักฐานจํานวนมากมีคนที่เกี่ยวข้องมากถึงพันสองคนและนี่ยังไม่รวมถึงบุคคลที่อยู่ภายนอกอาจจะเข้าขายลาักษณะสนับสนุนการกระทําความผิดโอ้โหท่นี้ยาวเลย เอาเป็นว่าผมว่านะปี70ยังไม่จบเลย <laughs> วันนี้เนี่ยคุณสมชายแสวงการอดีตสวเนี่ยโพสต์ข้อความทาง Facebook พาหีจบแล้วมุมแดงและมุมน้ำเงินเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งทางนะพร้อมติดแฮชแท็กมวยล้มต้มคนดูทุจริตหัวเลือกสวกรกตอมีหน้าที่อย่าขี้ลืมเห็นไ,ไหม ก็เหมือนกับที่เขาดูอ๋อก็คือไปรูปนี้ก็แล้วกันต่างคนต่างรักษาหน้ากันไว้เนะเอเอ <c oughs> นักการเมืองไทยมันมันเป็นเส้นเงนี้ยเท่าไหร่ครับเอากฎหมายเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือในการต่อรองเล่นงานฝั่งตรงข้ามเ<อ>้วพอถึงเวลาที่เอาละคุยกันรู้เรื่องแล้วเอาทำไงอะ่ะอีกด้านหนึ่งกระบวนการก็เดินไปแล้วละ่ะก็แบ่งรับแบ่งสู้แบบนี้ไปแล้วกันหลังจากนี้กระบวนการจะเป็นไงไม่มีใครไปสนใจแล้วล่ะใช่แล้วถ้ามันเป็นปีขนาดนั้นนะใช่ ถูกต้องลืมไปแล้วลืมไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีข่าวได้เกิดขึ้นอีกเยอะนะฮะแล้ววันนี้นะฮะบิ๊กเกลียงนะครับวันนี้ทางด้านของพลเอกเกรียงไกรศรรักรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนะวันนี้ก็แวะไปไหนฮะแวะไปกระทรวงมหาดไทยได้วยนะฮะ <c oughs> โอ้โหไม่มีการรักษาภาพเลยเนะี่ยนี่ฮะไปกระทรวงมหาดไทยไปกินข้าวไปกินข้าวไปขอข้าวกินเหรอเออดูสิ ไม่มีสงวนท่าทีเลย oh. ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาจับจ้องมองดูอยู่ใช่ใช่ไหมก็ยังไปเออแล้วก็ยอมรับนะผมว่าก็น่ารักนะมิกเกรียงเนี่ยก็ตรงไปตรงมามก็มาพบคุณอนุทิน